สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้ำหวานก็จะมา REVIEW Fic ป๋อจ้านทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกัน เป็น สาม เรื่องที่แปลกแหวกแนวกันมากๆนะคะ จะมีทั้ง comedy โรแมนติก แล้วก็ดราม่า และทั้ง สาม เรื่องนี้นะคะ หาอ่านได้ในแอปจอยลดา ลิงก์ของเรื่องต่างๆเนี่ยน้ำหวานจะทิ้งไว้ใต้ description box ของคลิปนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าเอาสีมะกรูด เป็นของนักเขียนชื่อว่าจ้านอีจ้านนะคะ เป็นภาษาจีน ตอนทั้งหมดมีประมาณ ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ แต่ว่าถ้ารวม special รวมแบบอย่างนู้นอย่างนี้ของเขาเนี่ยมันจะมีประมาณ สามสิบสี่ ตอน และถ้ามาดูจากชื่อเรื่องเนี่ยทุกคนอาจจะมีความคิดที่ว่าอีหยังวะ ตั้งแต่ชื่อเรื่องอะเราก็จะงงๆว่ามันจะเป็นเรื่องแนวไหน ชื่อเรื่องมันคืออะไรมันมาจากอะไร เออพอน้ำหวานอ่านเนี่ยเนื้อเรื่องก็อีหยังวะ ตามชื่อเรื่องเลยทุกคน มันไม่ได้แบบแย่นะ แต่ว่ามันคือตลกอะมันแบบคุณคิดมุกนี้ได้ยังไง มันเออ มันตลกค่ะ เรื่องมันเริ่มต้นที่อีป๋อนะคะ เขากำลังจะหาคนทำลายหมวกกันน็อก และเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเขาก็ว่าเออเนี่ยมีคนแนะนำซึ่งก็คือเซียวจ้านของเรา พอได้ไปคุยกับจ้านนะคะ จ้านก็ถามว่าเออมี reference ไหม จะเอาแบบไหน เอายังไง และอีป๋อของเรานะคะ ก็ตอบไปว่าเอาสีมะกรูดน่านี่ก็เป็นชื่อเรื่องนะคะ แล้วจ้านก็ถามไปอีกว่าเอาสีอ่อนหรือสีเข้ม อีป๋อก็เลยกลับไปถามในกลุ่มนะคะว่ามะกรูดเนี่ยมันมีสีอะไรบ้าง ถามกันไปถามกันมานะคะ สรุปอีป๋อก็บอกจ้านว่าเออเปลี่ยนละไม่เอาสีมะกรูดจะเอาสีมะนาว มะนาวมันก็มีหลายเฉดสีอีกอะถูกไหมก็แบบโอ๊ยคือแค่คุยกันเรื่องจะเอาสีเรื่องตกลงสีนะคะ มันก็หามากแล้วอะกลุ่มเพื่อนของอีป๋อก็คือหาสาระไม่ได้เลย แล้วก็พูดกันแบบไปมาไปมาสรุปนะคะ อีป๋อเข้าใจว่าไอ้มะกรูดเนี่ยมันคืออะโวคาโด เอ้ยอะโวคาโดเนี่ยคือมะกรูด เขาก็ส่งรูปอะโวคาโดไปให้จ้านดูนะคะ แล้วบอกว่าเนี่ยจะเอาสีมะกรูด เอาสีนี้อะไรอย่างเงี้ยพองานนี้เหมือนจะเสร็จเรียบร้อยนะคะดีลงานกันเสร็จแล้วเนี่ย อีป๋อก็เกิดอยากเล่นสเก็ตบอร์ดขึ้นมา ก็เลยอ่ะกลับไปให้จ้าน อยากได้ลายสเก็ตบอร์ดใหม่ จ้านก็ต้องทำการออกแบบลายให้ใหม่นะคะ แล้วความฮาก็บังเกิดอีกที่เฉดสี อีป๋อก็บอกว่าเออลายเนี่ยอยากได้ตัวที่มันยาวๆมีหนวด จ้านก็เลยงงๆนะคะว่าตัวอะไรวะยาวๆมีหนวด พออีป๋อไปถามเพื่อนตัวเองนะคะ เพื่อนก็ได้คำตอบมาว่ามังกร แล้วพออีป๋อนะคะ ส่งรูปไปให้เสี่ยวจ้านดูนะ ตัวที่เขาเรียกว่ามังกรเนี่ยมันคืองูหรือคือหนอนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน สรุปก็คือมันเข้าใจกันผิดนะคะ แล้วไม่รู้มันตลกมากนะเรื่องนี้สรุปก็คือต้องไปลองอ่านดูนะ เปิดใจสักตอนสองตอนเนี่ยก็จะได้รู้ว่าแนวทางของเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีสาระหรอก แต่ว่ามันสนุกมากใครที่เครียดเนี่ยก็ต้องไปอ่านเรื่องนี้นะคะ อันที่จริงตอนท้ายเนี่ยมันก็จะมีหักมุมนิดนึง เพราะว่าหลังจากที่ดีลงานกันปวดหัวปวดหัวไปหลายรอบมากนะคะ ก็จะมีฉากที่เหมือนทั้งสองคนเนี่ยได้ไปบังเอิญเจอกัน เอาเป็นว่าสรุปนะคะก็คือความตลกมาเยอะมาก แต่ว่าความฟินหรือความอะไรอย่างเงี้ยจะเรียกว่าไม่มีก็ได้นะ แต่ว่าถ้าจะมีมันก็มีนะ มันจะมีตอนช่วงท้ายๆนู่นนะตอนที่เขาแบบเฉลยอะไรบางอย่างเงี้ยเนาะ เออยังไงทุกคนตอนนี้ถ้าเครียดกับชีวิตก็แนะนำให้ไปอ่านเรื่องนี้กันนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่สองนะคะ เรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าเรื่อง My Father พ่อหนูชื่ออะไรของนักเขียนที่ชื่อว่าเพนเพชรนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ ตอน แต่ว่าตอนหนึ่งนะคะมันอ่านเพลินจนแบบรู้สึกว่ามันเร็วมากๆ เปิดเรื่องมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเซียวจ้านเขาก็มีลูกแล้ว ลูกชายของเซียวจ้านนะคะกำลังน่ารักช่างพูดช่างจาชื่อว่าน้องปลื้มใจ น้องปลื้มใจนะคะ ถูกเลี้ยงมาด้วยเซียวจ้านแล้วก็เพื่อนอีกสองคนแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่น้องปลื้มใจเนี่ยก็ถามเสี่ยวจ้านว่าพ่อหนูชื่ออะไร เสี่ยวจ้านนะคะก็บอกว่าพ่อหนูชื่อป๋อ พ่อหนูอยู่บนฟ้าเป็นดาว แล้วน้องก็แบบแล้วพ่อจะลงมาหาหนูไหมอะไรอย่างเงี้ยคือโคตรซึ้งอ่ะทุกคน จากนั้นเสี่ยวจ้านก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ แล้วเพื่อนอีกสองคนที่เขาเหมือนได้ยินอยู่อ่ะเขาก็แบบรู้สึกเศร้าแทนน้องปลื้มใจนะคะ แล้วก็วางแผนกันว่าจะพาน้องปลื้มใจเนี่ยไปเจอป๋อให้ได้ ซึ่งป๋อนะคะที่เสี่ยวจ้านบอกว่าอยู่บนฟ้าเป็นดาวเนี่ยเขาไม่ได้ตายนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้หวังอี้ป๋อของเรานะคะ ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ดังมากๆ ก็เหมือนเป็นดวงดาวอย่างเงี้ยเนาะเล่าย้อนความไปก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเซียวจ้านกับอี้ป๋อเขาเป็นคู่รักกัน และเขารักกันมากๆนะคะ มี plan ว่าอยากมีลูกด้วยกัน แล้วเขาก็ต้องไปหาหมอไปทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้เซียวจ้านท้อง แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นนะคะ เพราะว่าวันที่เซียวจ้านรู้ตัวว่าท้องเนี่ยก็มีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เซียวจ้านนะคะ ต้องทิ้งอี้ป๋อไป แต่ตอนที่เซียวจ้านทิ้งอี้ป๋อไปนะคะ อี้ป๋อยังไม่รู้ว่าเซียวจ้านท้อง เขาก็รู้แค่ว่าจู่ๆเซียวจ้านก็หายไปแล้วก็ทิ้งเขาไป กลับมาที่ปัจจุบันนะคะ เพื่อนของเซียวจ้านเนี่ยวางแผนให้น้องปลื้มใจไปถ่ายแบบกับอี้ป๋อในช่วงที่เซียวจ้านนะคะ เขาต้องไปทำงานที่ต่างประเทศเจ็ดวัน ในระหว่างนั้นเนี่ยน้องปลื้มใจก็อยู่กับเพื่อนของเซียวจ้านนะคะ เพื่อนของเขาเนี่ยก็เหมือนได้ส่งโปรไฟล์เด็กเข้าไป เพราะว่าอี้ป๋อเนี่ยจะมีงานถ่ายนิตยสารกับเด็กนะคะ เขาก็เลยเหมือนมี cast เด็กมา และอี้ป๋อนะคะ พอเห็นหน้าน้องปลื้มใจเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบถูกชะตามากๆนะ ก็เลยมีการ fight กับคนต่างๆนะคะ ว่าเอออยากเอาเด็กคนนี้มาลอง cast ดู และพอวัน casting มาถึงนะคะทุกคน อี้ป๋อเห็นน้องปลื้มใจแล้วก็แบบมันใช่นะคะ มันเหมือนเซียวจ้านแล้วมันมีแบบบางอย่าง connect มากๆ และเพื่อนของเซียวจ้านสองคนเนี่ยเขาก็ไปส่งน้องปลื้มใจใช่ไหมทำให้อีป๋อเนี่ยเขาก็ได้ไปรู้ว่าเออสุดท้ายน้องปลื้มใจก็คือลูกเขา ไม่มีการยืดยื้อเหมือนละครไทยนะคะ ว่ากว่าจะเจอกว่าจะเห็นกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย คือไปเจอและอีป๋อก็รู้เลยว่าเนี่ยลูกตัวเองเรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยคือพอเซียวจ้านรู้ว่าเอ้าเขาหนีอี้ป๋อมาตลอดหลายปี แต่สุดท้ายอี้ป๋อก็ได้เจอลูก และลูกเขาเนี่ยก็คือรักอี้ป๋อ คือต้องการแบบพ่อมาตลอดเข้าใจปะก็มองตามความเป็นจริงความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะเสี่ยวจ้านเขาก็ไม่ได้รู้สึกกีดกันอะไรเขาก็รู้สึก happy และก็พยายามจะเปิดใจให้อี้ป๋อนะคะทั้งคู่เนี่ยก็หันหน้ามาคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปดีเพราะว่าถ้าน้องปลื้มใจมาเป็นลูกป๋อจริงๆเนี่ยทั้งแฟนคลับทั้งคู่จิ้นหรือทางอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะยอมรับได้ไหมจะทำยังไงให้ลูกของเขาไม่เป็นคนที่ทุกคนแอนตี้นะคะและพอถ่ายแบบนิตยสารกับป๋อไปนะคะก็จะมีกระแสน้องปลื้มใจขึ้นมาแฟนคลับก็แบบอยากให้น้องเป็นลูกของอีป๋อจริงๆจังหรือน้องปลื้มใจเป็นรอยยิ้มของป๋อเพราะว่าอีป๋อนะคะหลังจากอยู่ในวงการบันเทิงมาเนี่ยเขาไม่ยิ้มเลยเป็นเหมือนแบบเสือยิ้มยากแต่พอเจอน้องปลื้มใจเนี่ยเขาก็เหมือนยิ้มง่ายนะคะแฟนคลับก็แบบเออชอบแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอีป๋อเนี่ยเขามีคู่จิ้นของเขาที่เป็นผู้หญิงเนาะคู่จิ้นคนนี้เนี่ยอ่าแน่นอนว่าเป็นตัวร้ายนะคะและก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้อีป๋อกับเซียวจ้านเลิกกันอีกด้วยคือเป็นสาเหตุที่ทำให้เซียวจ้านหนีอีป๋อไปนะคะซึ่งสาเหตุนั้นจะเป็นอะไรทุกคนต้องไปติดตามกันเองแต่นั่นแหละยายตัวร้ายคนนี้นะก็พยายามจะกีดกันหรือพยายามจะทำข่าวเสียหายอะไรต่างๆนานาเนาะสรุปก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ต้องไฟกันนะคะแล้วก็ต้องมาดูว่าเขาจะทำยังไงมีแผนอะไรนะคะให้แฟนคลับของอีป๋อรักน้องปลื้มใจแล้วก็ support น้องปลื้มใจที่เป็นลูกของอีป๋อด้วยเรื่องนี้ที่จริงมันค่อนข้างโรแมนติกนะคะและด้วยความที่มันมีเด็กเข้ามามันรู้สึกน่ารักละมุนละม่อมมากๆนะอาจจะมีดราม่านิดนึงแต่น้ำหวานรู้สึกว่ามันไปทางโรแมนติกมากกว่าสรุปง่ายๆก็คือเรื่องนี้ก็ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงทุกคนก็ต้องลองไปอ่านกันเองเนาะ มาต่อกันที่เรื่องที่สามนะคะเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าเรื่องไฟล้างไฟเป็นของนักเขียนชื่อว่าป๋อจะคูนะคะทั้งหมดมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบสามตอนและเท่าที่นหวานดูนะคะจักรวาลเขาเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะมันเหมือนมีเรื่องต่อจากนี้รุ่นลูกรุ่นอะไรอีกนะเรื่องนี้นะคะเริ่มต้นเมื่อสี่ปีก่อนตอนนั้นเนี่ยป๋อกับจ้านเขารู้จักกันผ่านทางแชทนะคะเขาไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนคือต่างฝ่ายต่างมีโปรไฟล์ที่เป็นรูปหันหลังนะคะแต่เขาก็ชอบกันเออชอบกันเฉยๆนะแล้วเขาก็ได้คุยกันผ่านแชทนั่นแหละเป็นเวลาทั้งหมดสี่ปีคือมันก็ค่อนข้างหวานมากนะคะคือหนึ่งปีแรกก็เหมือนจีบกันหยอกกันอ่ะผ่านไปสองปีก็เหมือนรู้จักกันมากขึ้นสามปีสี่ปีอะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆก็คือยังคุยกันตลอดนะคะพอมาถึงปีที่สี่แล้วเนี่ยทั้งคู่ก็คุยกันว่าเอออยากเจอกันและวันนั้นนะคะก็เป็นวันที่เซียวจ้านเขากลับมาจากนิวยอร์กและเขาก็ได้ไปสลับกระเป๋าเดินทางกับผู้ชายคนนึงทำให้มีเรื่องชกต่อยกันเกิดขึ้นนะคะและผู้ชายคนนั้นที่เขาชกต่อยด้วยเนี่ยก็คือหวังอี้ป๋อจากนั้นหวังอี้ป๋อก็ให้ไปสืบประวัติเซียวจ้านนะคะบอกว่าไอคนที่ต่อยฉันเนี่ยมันเป็นใครเอาประวัติมาซิเดี๋ยวจะไปแก้แค้นจากนั้นนะคะก็จะตัดมาอีกที่นึงคือเซียวจ้านเนี่ยเขามีพี่ชายอยู่คนนึงเรียกว่าแจ็คสันละกันเนาะเขาชอบอยู่กับผู้หญิงคนนึงนะคะซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคู่หมั้นของหวังอี้ป๋อ เซียวจ้านนะคะที่อยากจะช่วยให้พี่ชายของตัวเองสมหวังเนี่ยเขาก็เลยไปรู้ประวัติของอี้ป๋อนะคะแล้วก็รู้ว่าบริษัทของอี้ป๋อเนี่ยกำลังจะล้มละลายและก็เป็นเซียวจ้านเนี่ยที่ไปทำให้ทุกอย่างพังเรียกได้ว่าสุดท้ายชีวิตของอี้ป๋อเนี่ยพังกันไปเลยนะเท่านั้นยังไม่พอนะคะพ่อของอี้ป๋อก็มาเสียชีวิตลงอี้ป๋อก็ยิ่งเครียดแค้นเซียวจ้านมากๆถึงแม้ว่าสุดท้ายอี้ป๋อจะรู้ว่าเซียวจ้านนะคะเป็นคนเดียวกับคนที่เขาคุยมาด้วยสี่ปีแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาแต่ด้วยความเครียดความแค้นทุกอย่างนะคะเขาก็พยายามจะลบคนคนนั้นออกไปและก็ทำการจับเซียวจ้านมาแก้แค้นนะคะในช่วงแก้แค้นนี้เนี่ยก็เหมือนจับเซียวจ้านไปอยู่ในที่ที่หนึ่งแล้วก็ทำการทรมานนั่นแหละทุกคน เอ็น ซี ทรมาน เอ็น ซี ทรมาน เอ็น ซี ทรมานวนกันไปจนสุดท้ายอ่ะมันมีความรู้สึกผิดแล้วก็นั่นแหละทุกอย่างมันก็ตีกลับกันไปหมดนะแล้วก็เนื้อเรื่องที่จริงมันซับซ้อนกว่านี้มากๆมันก็เออหน่วงนั่นแหละสุดท้ายจบดีนะไม่ต้องห่วงแต่ว่าใครชอบความหน่วงแบบ หน่วงแบบโอ้ยอย่างเงี้ย <laughs> ใครชอบแนวเนี้ยก็ไปลองดูนะคะไฟล้างไฟของป๋อจ้านของคุณนักเขียนป๋อจะคูนะส่วนใครที่ชอบแนวแนวอื่นก็ลองไปดูเนาะที่แนะนำมาสองเรื่องก่อนหน้านี้ยังไงใครที่ไปอ่านสามเรื่องนี้มาแล้วหรือว่าอ่านไปแล้วนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันน้ำหวานได้ว่ารู้สึกยังไงบ้างชอบเรื่องไหนบ้างส่วนตัวน้ำหวานชอบเอาสีมะกรูดมากคือมันสั้นๆแต่ว่าได้ใจความคือไม่ได้ใจความหรอกไม่ได้สาระแต่มันได้ใจความตลกมากๆนะคะแล้วก็พ่อหนูชื่ออะไรก็สนุกมากส่วนไฟล้างไฟอันสุดท้ายเนี่ยแนวดราม่ามันไม่ค่อยเป็นแนวน้ำหวานเท่าไหร่แต่มันก็ค่อนข้างสนุกเหมือนกันคือมันอ่านต่อไปเรื่อยๆอะแต่ว่าหัวใจมันหน่วงเออเอาแค่นั้นนะส่วนคลิปนี้น้ำหวานหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย